สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนครับ วันนี้อาจารย์มา สรุป เลขล่าง รวยล่างขวัญใจคนจนนะครับ สำหรับคนที่ ทุนน้อยอยากได้น้อยชุด อาจารย์ก็อยากจะทำให้เสี่ยงดวงดูครับ ผิดพลาดประการใดก็ อย่าว่ากันนะครับ ก่อนไปพบกับข้อมูลดีๆก็เชิญพบกับ ผู้สนับสนุนอาจารย์แอดครับอยู่ใต้วิดีโอนะครับคลิกเข้าไปเลยครับ เลื่อนลงไปใต้วิดีโอนะ แล้วคลิก add ไลน์เข้าไปนะ วันนี้ก็ ใช้งานได้ครับ วันหวยออกวันนี้ สมัครแล้วก็โอนเข้าไปก็จะเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลองดูนะครับ เป็นผู้สนับสนุนอาจารย์แอด ไปพบกับข้อมูล เลขล่างครับ เป็นสูตรที่คำนวณมาจากเลขมาครบแปดตัวนะ นี่เป็นสูตร ทั้งหมดสามสิบสูตรนะแล้วก็ชนออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ ในสูตรทั้งหมดเนาะ นี่ชนออกมาก็เห็นตามนี้ครับ ตัดเปอร์เซ็นต์ออกมามันก็จะชนอยู่ที่ ประมาณนี้นะ งวดที่หนึ่งเด่นหนึ่งแปด ออกหนึ่งแปด งวดที่สองหนึ่งสี่ออกหนึ่งสี่ งวดที่สามสี่ห้าออกสี่ห้า งวดที่สี่หนึ่งเจ็ด ออกหนึ่งเจ็ด งวดที่ห้าสองเก้าออกสองเก้า งวดที่หกศูนย์เจ็ดออกเจ็ดศูนย์ มันแม่นใช่ไหมครับย้อนหลังนี่ งวดที่เจ็ดครับหกเก้าออกหกเก้า แต่งวดที่จะเอาจริงเนี่ยมันจะอยู่สลับกันอยู่นะครับ อาจารย์คิดว่าอย่างนั้นนะงวดที่แปดครับสองสามออกสองสาม งวดที่เก้าเจ็ดเก้าออกเจ็ดเก้า งวดที่สิบศูนย์เก้าออกเก้าศูนย์ สิบเอ็ดสามแปดออกแปดสามสิบสอง สามแปดออกสามแปด สิบสามห้าเก้าออกเก้าห้า สิบสี่ห้าเจ็ดออกห้าเจ็ด สิบห้าสองแปดออกแปดสอง สิบหกสามแปดออกแปดสามสิบเจ็ดสามหกออกสามหก นะครับ สิบแปดออกเก้าเอ้ย สิบแปดเก้าสองเก้าออกเก้าสองสิบเก้าศูนย์สามออกสามศูนย์ ยี่สิบครับห้าเจ็ดออกห้าเจ็ด ยี่สิบเอ็ดศูนย์เจ็ด คัดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับชนสามสิบสูตรนะ ห้าแปด วันละศูนย์เก้า วันที่ยี่สิบหกครับ คืองวดวันที่ สิบหกพฤษภาหกห้า เด่นห้า สองสี่เจ็ดศูนย์นะ ห้าสองสี่เจ็ดศูนย์ ห้าสองสี่เจ็ดศูนย์ แนวทางจะไปจับบางคนก็โอ้มันก็หลายตัวใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์จะจับคู่ ให้แต่งงานกันนะ ครบล่างขวัญใจคนจนงวดที่สิบหกพฤษภาหกห้า เลขเด่นเมื่อกี้นะห้าสองสี่เจ็ดศูนย์ นะ ถ้าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะถ้ารอดออกจากนี้ไปก็ถือว่าสูตรไม่เข้า ที่ผ่านมา มันหลอกเรา คุณหลอกดาว อาจารย์จับคู่ล่างได้ห้าสองสองห้า ห้าสี่สี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้า สองสี่สี่สองสองเจ็ดเจ็ดสองสองศูนย์ศูนย์สอง สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะถ้าเบิ้ลก็ห้าห้าสองสองสี่สี่เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ ตัดด้วยดับสิบล่างนะห้าแปดเก้าหนึ่งสามนะก็ตัดห้าออกไปตรงนี้นะ แต่ก็ถ้าไม่ตัดก็กันไว้หน่อยอาจารย์ก็จะเน้นไว้ให้นี่สี่ห้าห้าสี่ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่สี่ศูนย์แล้วก็สี่สอง สองสี่ก็ได้ นะครับจุดเด่นนะ ขวัญใจคนจน อาจารย์แอดเป็นห่วงนะ เพราะตอนนี้ วี ไอ พี อาจารย์ไม่ทำแล้วในห้องไลน์นะ จะมีเฉพาะใน YouTube ครับ คิดว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะ ดาว thailottery นะ เนี่ยแพ้ดาว แพ้ดาว คู่ล่าง นู่นเนี่ย เบสแพ้ ดาว อ่าตามนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับพอจะ มีความหวังไหม ถ้าอยากจะดูไอ้ที่อยู่ ขวาต่ออีกก็มีหนึ่ง มีสาม สองสี่หกเจ็ดแล้วนะ แปดเก้าอ่า นี่ เดี๋ยวอาจารย์จะนำเสนอ present to you ตามนี้นะ โอเค everybody good luck โอเคนะครับ ขอฝาก ผู้อุปถัมภ์สนับสนุนใต้วิดีโออีกครั้งครับ เลื่อนลงไปแล้วก็ แอดไลน์เข้าไปดูที่ว่ามีอะไรบ้างครับ วันนี้ก็ ใช้ได้ครับเล่นได้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับ ทุกคนนะครับอาจารย์ก็พยายามที่จะเน้น ทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวโต๊ด สามตัวตรงก็จัดเอาเองครับอาจารย์ก็ให้หลักๆไว้แล้วนะไม่ยากเย็นแล้วใช่ไหมครับ เป็นห่วงทุกคนกดติดตามกดที่กระดิ่งครับมันจะแจ้งเตือนอย่างไวเฉียบพลัน รวยทันใจนะครับ โอเคครับ วันนี้โชคดีจงเป็นของทุกคน ขอให้รวย เลขล่างนี่ น่าจะให้ไปเยอะเนี่ยนะทั้งดับทั้งเด่นนะ คนที่รอคอยชุดอีกชุดนึงครับมันเป็นเลขสองกับหกนะครับ ไม่รู้จะมาอีกไหมอาจารย์ยังไม่ได้ทำวิดีโอต่อ อีกชุดหนึ่งสามกับสี่ที่โพสไปแล้วนะ อีกชุดที่เหลือคือสองกับหกนะครับ จะมาหรือไม่ จะมาหรือไม่ก็ ไม่รู้ครับอนาคต ต้องให้กองสลากเขา จับขึ้นมานี่เราทำนายอนาคตเท่านั้นนะ เป็นการทำนาย เลขที่จะออก วันนี้ ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ